เชื่ออยู่แล้ว
โอ้ครับ
เราก็นึกในใจว่าบางคนเนี่ย ก็คิดว่า อบรมเด็กมันจะได้อะไร
ครับ
แต่ ระยะยาวก็มีส่วนหนึ่ง
ครับ
พูดง่ายๆคุณโยม คนเราพุทธเจ้าตรัสไปแล้วเหมือนกับดอกบัวสีเหลา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราที่หนึ่งดอกบัวลอยพ้นน้ำ
ครับ
เราที่สองเสมอน้ำ
ครับปิ่มปิ่ม
เราที่สามใต้น้ำ
ครับ
เราที่สี่นี่อยู่ก้นก่อ
โอ้ยังจมขี้โคลนอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ยังอยู่ที่ว่าเหล่าที่สองคือได้ฟังพระ พูดเกิดศรัทธา
ครับ
ก็อยากจะบวชที่นี่
ครับ
เขาก็บอกคุณพ่อคุณแม่ให้มาบวช
อืมครับ
ส่วนเราที่สี่เราก็ไม่ต้องไปนึกถึง
ครับอันนี้ช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไปตามเรื่องตามราวเขาไป
ครับ ครับ
เราอบรมแล้ว
ครับ
ป้อนให้เขาแล้ว
ครับ
เขาจะรับได้ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเขา
ครับ
เพราะอาตมาจะนึกอยู่เสมอคุณโยม อาตมาจะนึกอยู่ตลอดเวลา หน้าที่สั่งสอนเป็นหน้าที่ของพระ
ครับ
หน้าที่รับธรรมะเป็นหน้าที่ของโยม
อ๋อก็จริงเนาะเออ
เมื่อโยมรับไปแล้วเนี่ยถ้าคุณพอใจคุณก็ปฏิบัติถ้าคุณไม่พอใจคุณไม่ปฏิบัติคุณจะมีทิฏฐิเดิมของคุณ ก็ตามใจคุณ
ครับ อ๋อ
อาตมาก็พิจารณาถึงพระเทวทัต
ครับ
พระเทวทัตอยู่กับพระพุทธเจ้า
ใช่เป็นญาติกันด้วย
แล้วแถมเป็นญาติด้วย
อืม
แล้วในที่สุดทำไมพระเจ้าไม่เอาเทวทัตขึ้นสวรรค์ล่ะ พอไอ้เทวทัตตกนรกทำไม
โอ้ ครับ
อาตมาก็มานึกใช่เพราะเทวทัตไม่ละทิฏฐิเดิม
อ๋อท่านไม่เอาเองจริงๆมีฤทธิ์ด้วยนะ
ใช่ถูกต้อง
แม้ถ้าห่อเหินเดินอากาศได้อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น
พอเกิดความโลภฤทธิ์เสื่อม
ครับ
อาตมาก็มามองคนรุ่นนี้ เราสั่งสอนไป เขาไม่เอาเพราะอะไรเพราะเขาไม่ละทิฏฐิเดิม
ครับ
นะเมื่อเขาไม่ละทิฏฐิเดิมบางคนนี่กับอะไรล่ะเอามานะเข้าใส่โอ้
อืม
พระเก่งขนาดไหนแน่ขนาดไหนมาสั่งสอนเรา
เออครับ
เราเรียนถึงขนาดนั้นเรียนถึงขนาดนี้จบด็อกเตอร์
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ฟังดูแล้วไม่เหมือนเด็กเลยนะเนี่ยหลวงพ่อว่าดิมันไม่ใช่ว่าเด็กแล้วมั้งเนี่ย
มันก็มีส่วนร่วมกันไป
มันอีก เออรู้สึกมันจะมีคนสอนยากกว่าเด็กอีกนะหลวงพ่อเนอะเอาเดี๋ยวมาฟังกันต่อครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ได้สนทนากับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดเขาวังจังหวัดราชบุรีเน้นนะครับว่าจังหวัดราชบุรีเพราะว่าเขาวังนี่ มีทั้งเพชรบุรีแล้วก็ราชบุรีครับแต่อันนี้เป็นที่ราชบุรีแล้วก็ที่น่าสนใจกิจกรรมที่น่าสนใจของเขาวังก็คือมาจากต้นกำเนิดเลยว่า พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ที่ได้มาบุกเบิกที่นี่เนี่ย นอกจากว่าจะเป็นพระธุดงค์ เป็นเรียกว่าจะเรียกว่าเป็นวิปัสสนาจารย์แล้วเนี่ยท่านยังเก่งในเรื่องของการประกาศพระศาสนาเผยแผ่พระธรรมคำสอนด้วยพูดง่ายๆก็คือเป็นพระนักเทศน์นะครับชวนคนขึ้นมาฟังเทศน์ฟังธรรมแหมเรานึกดูสมัยเกือบ100 ปีที่แล้วนะครับไฟฟ้าก็ไม่มีถนนหนทางก็ไม่มีพระสงฆ์ท่านเรียกว่ามาบุกเบิกแล้วชวนญาติโยมมาฟังธรรมบนเขาได้นี่ ไม่ธรรมดา
ใช่เจริญพร
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้มีวัดสาขาด้วยเนาะที่ท่านไปบุกเบิกไว้
ใช่เจริญพร เจริญพรใช่
ตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้จนมาถึงณวันนี้เนี่ยวัดเขาวังของเรานี่สืบต่อเรื่องของ ผมฟังดูรู้สึกจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพระธรรมวินัยด้วย
ใช่เจริญพรใช่
เช่นมีการถือธุดงควัตรบางข้อดังนี้เป็นต้น
ใช่เจริญพร
ครับ
ตรงนี้ พระธรรมวินัยนั้น ดังที่เรียนให้แก่คุณโยมได้ทราบ ก็คือพระคุณเจ้าเนี่ย ก็จะท่องในเรื่องของหลักพระวินัย
ครับ
เมื่อบวชไปแล้วคุณยังท่องวินัยศีล227ข้อยังไม่จบ
ครับ
ก็จะมีพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่จะคอยทวนทุกวันทุกวันทุกวัน
เอ๊ะอันนี้เรียกว่าพระปาติโมกข์หรือเปล่าครับ
ก็เป็นลักษณะของปาติโมกข์แต่เป็นภาษาไทย
ครับ ครับ
อยู่ในหนังสือนวโกวาท
โอ้
ใน
227ข้อ
ถูกต้อง
ที่พระท่านควรจะทราบและประพฤติปฏิบัติตาม
ใช่
เอ๊ะอย่างนี้พระก็ต้องรู้อยู่แล้วนะไม่ใช่หรือยังไงนี่ชาวบ้านคิดนะ
อ๋อถ้าไม่อ่านไม่รู้ไม่ได้ศึกษาไม่รู้หรอก
ไม่รู้ เพราะมัน200กว่าข้อ
ใช่ถูกต้องบางทีบวชไปนานๆเราไม่ได้ทวนเรายังลืมเลย
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ต้องอาศัยการทวน
ครับ
การท่องอยู่เสมอ
ครับ
ในส่วนของภาษาไทยเรียกว่านวโกวาท
ครับ
ส่วนในเรื่องของพระปาติโมกข์นั้น
ครับ
ที่นี่ก็จะลง สวดพระปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน
ครับ
ไม่เคยขาด
ตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์เลย
ครับตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์เลยสวดทุกกึ่งเดือน
ครับ ครับ
แล้วก็ มีกฎอยู่ข้อหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อหุ่น
ครับ
พระครูภาวนานิเทศท่านวางกฎไว้ว่าภิกษุตั้งแต่พรรษา2ขึ้นไปควรจะท่องพระปาติโมกข์
ครับ อ๋อครับ
จึงทำให้วัดเขาวังเนี่ยมีผู้ที่ทรงพระปาติโมกข์ได้เยอะ
คือ อันนี้ชาวบ้านก็อาจจะไม่ทราบนะครับเวลาสวดปาติโมกข์ไม่ใช่พระท่านสวดได้ทุกรูป
ถูกต้อง
เพราะปกติจะยังไงครับ
จะต้องอย่างน้อย 2 ภาษา 3 ภาษาขึ้นไปเนี่ยจะต้องท่อง
ครับ
บางเขาเรียกว่าบางรูปสมองดีเนี่ย
ครับ
ก็ท่องได้ไว
อ๋อครับ
อย่างไวนี่ก็15 วันมี
ครับ
คนท่องได้นะ
ครับ
แต่ถ้าสมองช้าบางทีก็เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง2 เดือน
แหมโยมอาจจะบอกว่าอะไรกันหนังสือแค่นี้ท่องแล้วต้องใช้เวลาเป็นเดือนพระปาติโมกข์เนี่ยนะกี่หน้า
พระปาฏิโมกข์นี่ก็ ถ้าที่ทราบมาก็ หลายสิบหน้าอยู่แต่เป็นภาษาไทยเนี่ย28
ครับ
หน้า
แต่เป็นภาษาไทยก็ว่าไปแต่เป็นภาษาบาลีอีกที่จะต้องท่องให้ได้
ครับเป็นเล่มเลย
เป็นเล่มเลย
เป็นเล่มพระปาฏิโมกข์เป็นเล่มเลย
เพราะฉะนั้น ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายโอ้โหใครท่อง7
ไม่ง่าย
วันได้นี่ผมว่าไม่ธรรมดาครับ
ใช่ถูกต้องแต่ก็มีผู้ที่ท่องได้ทรงได้แล้วก็สวดได้ด้วย
ครับ โอ้ครับ ครับ
ก็ที่นี่ก็เคยมี
อ๋อครับ
เพราะเขาจะเป็นคนลักษณะที่ว่าความจำดีมีความเพียรสูง
อื ม ครับ
ก็จะท่องได้
โอ้นี่ก็คือหลวงพ่อหุ่นท่านก็เน้นเรื่องพระปาติโมกข์ด้วย
ใช่
แล้วทำไมอยากให้ท่องล่ะ
พอถ้าภิกษุรู้ศีลแล้วเนี่ย
ครับ
ภิกษุก็จะมีความสำรวม
อ๋อครับ
แล้วก็ไม่ประมาท
ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือตนเองจะได้เตือนตนเองอยู่เสมอว่าตัวเองนั้นมีศีลข้อใดที่ควรจะประพฤติปฏิบัติ
โอ้ครับ
คนใดทำได้คนใดทำไม่ได้ ท่านก็จะเน้นตรงนี้
อืม ครับ
เพื่อต้องการให้พระเนี่ยมีความสำรวมมากยิ่งขึ้น
ครับ
และก็ส่วนหนึ่ง เรื่องของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย
ครับ
ก็ต้องอาศัยเริ่มต้นมาจากศีล
โอ
ถ้าภิกษุเหล่านั้นท่านเป็นผู้มีศีลดีรักษาศีลดี
้ ครับ
การเจริญสมาธิภาวนาจิตมันย่อมตั้งมั่น
อ๋อเป็นเช่นนั้นไม่ใช่บอก แหมก็นะ มาถึงก็หลับตานั่งสมาธิเดินจงกรมกันเลย
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะ คุณโยมสังเกตในสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนมากเมื่อไปแล้วเนี่ยได้เวลาปุ๊บเขาก็จะมีการ ก็เรียกว่าบูชาพระรัตนตรัย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการขึ้นพระกรรมฐาน
ขอพระกรรมฐานกันครับ
แล้วก็จะมีการสมาทานศีล
ครับ
นี่ขนาดฆราวาสยังมีการสมาทานศีลจะเป็นศีล5ศีล
อืม ครับ
8ที่ฆราวาส
ครับ
พระก็ต้องมีการชำระเรียกว่าปลงอาบัติเสียก่อน
อ๋อครับ
แสดงอาบัติเสียก่อนแล้วก็ขึ้นกรรมฐานปฏิบัติสมาธิภาวนา
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการชำระให้จิตใจนั้นบริสุทธิ์
แหม่
ไม่มีความกังวล
ฟังดูเหมือนกับว่า เราจะบอกว่า ทานศีลภาวนานะฮะ แต่ดูเหมือนว่าศีลเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติธรรมข้อหนึ่ง อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าภาวนานี่คือการปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
ไม่ใช่โยม
ไม่ใช่รูปแบบของการเดินจงกรมนั่งสมาธิ
ไม่ใช่โยม
แต่ การรักษาศีลรักษาพระวินัยเนี่ย
ก็เป็นการเรียกว่าปฏิบัติข้อหนึ่ง
โอ้ครับ
ในส่วนของเรื่องพระ ศีลสมาธิปัญญา
ครับ
เรียกว่าไตรสิกขา
ครับ
ส่วนทานศีลภาวนาเป็นของคุณโยม
อ๋อครับ
ก็ถามว่าพระไม่ต้องให้ทานหรือพระก็ต้องการให้ทานเหมือนกันแต่พระส่วนมากก็ให้ทำเป็นทาน
ครับ อ๋อธรรมทานก็เลิศกว่าทานทั้งปวงอยู่แล้ว
ถูกต้อง
พูดอย่างนี้ก็วกกลับมาถึงเรื่องการแสดงธรรม
ใช่
ว่าที่นี่ทำไมถึงว่า จะว่าเน้นนะ ครับเพราะเนื่องมาจากท่านครูบาอาจารย์องค์แรกเลย
เอาวางหลักไว้
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วมาถึงก็ชวนโยมมาฟังเทศน์บนภูเขา
<laughs> ถูกต้องฮะ
แล้วมันสืบทอดกันมายังไงครับเนี่ยเรื่องการเทศน์เนี่ยครับ
เรื่องการเทศสืบทอดกันมาโดยที่ ที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วก็ได้รับแต่งตั้งว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่สอง
ครับ
เมื่อได้รับแต่งตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่สองและครูบาอาจารย์ตั้งแต่รูปที่หนึ่งรูปที่สองก็เป็นนักปฏิบัติมาโดยตลอด
ครับ
หลวงพ่อ คุณเนี่ยพระครูภาวนานิเทศเนี่ย ท่านก็บอกกับท่านเจ้าวาดรูปที่สาม
ครับ
ก็คือพระราชวรเมธี
ครับ
ยุ้ยอุปสันโตประเรียนธรรม9ประโยค
ครับ โอ้โหปริญญาเก้ามาเลยครับ
อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี
ครับ
ซึ่งท่านได้เป็นเจ้าวาดรูปที่3ของวัดเขาวัง
ครับ
บอกว่าตอนนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นท่านอาจารย์มหายุ้ยอยู่
ครับ
หลวงพ่อหุ่นก็บอกว่า ยุ้ยเอ้ย วัดเรานะ มีการปฏิบัติมาควรจะมีการจัดแล้วก็ประกาศพระศาสนาได้จัดให้โยมเนี่ยมาปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
ก็เลยสืบเนื่องมาตั้งแต่พ.ศ. 25นะคุณโยม
โอ้2525 ครับ
จะ มีการที่เปิดให้โยมเนี่ยขึ้นมา
ครับ
นุ่งขาวห่มขาว
ครับ
รักษาศีลอยู่บนวัด
อืม
ก็มี เดือนเมษา นะวันที่ 20 ถึง 26 เมษา
ครับ
แล้วก็วันแม่ก็คือตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาถึงวันที่ 16 สิงหา
ครับ
วันพ่อก็ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาถึง 9 ธันวา
ครับ
นี่เป็นคอร์สประจำปีตายตัว
ครับ
และเราตรงนี้มาถึงอาตมาเจ้าวาดองค์ที่
ครับ
4ก็มีคอร์สเพิ่มมาก็เรียกว่า ปฏิบัติธรรมสวดมนต์เข้าดาว
เข้าดาวอ๋อ กำลังฮิตกำลังฮิต ปีใหม่เลย
ก็ให้โยมเนี่ย
ครับ
มารักษาศีล 2 วัน
ครับ
2 เดือน 2 ปี
อ๋อ
2 วันก็คือวันที่31กับวันที่1 มกรา
วันที่หนึ่งครับ
2 วัน
2 เดือน
2 เดือนก็เดือนธันวากับเดือนมกรา
อ๋อ2 ปี
2 ปีก็ปีที่กำลังจะสิ้นกับ
ปีเก่ากับปีใหม่
ปีเก่าปีใหม่
2 in 1 ครบเลย
ครบเลย
โอ้ยนี่หลวงพ่อปีใหม่คนก็ไปเที่ยวสนุกสนานเฮฮากันดิเขาจะมาวัดเหรอ
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า คนเข้าวัดเยอะกว่าเก่านะ
อื
เยอะกว่าเก่า
ม ครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยคุณโยม อาตมาก็นึกว่าจะไม่มาก
ครับ
ปรากฏว่าศาลาที่นั่งเต็มเลย เช็คยอดแล้ว
โอ้
1,500 กว่าคน
ไอ้ยา
แน่นนั่งจากบนศาลาเนี่ยลามาถึงหน้าโบสถ์นี่เต็มเลย
หลวงพ่อทำอะไรเทกระจาดหรือไงคนมาขนาดนั้น <laughs> พันห้า
คือตรงนี้
ครับ
ใครๆก็ต้องการสิริมงคลสำหรับปีใหม่
อ๋อครับ
เมื่อมีพระคุณเจ้าเนี่ยพูดง่ายๆว่าสอนธรรมให้ด้วย
ครับ
พานั่งสมาธิด้วย
ครับ
แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ต้อนรับปีใหม่
ครับ อืม
ทุกคนก็อยากสิริมงคล
อ่า
ก็เลยทำให้คนเนี่ยแห่กันมาเยอะ
โอ้โห สาธุแหมเมื่อก่อนไม่มีเนาะอย่างนี้เนาะ
เมื่อก่อนไม่มี
โอ้ปีใหม่นี่ก็ตายกันเป็นเบื่อแล้วพูดง่ายๆแล้วโอ้โหพี่ก็เมาขับรถขับลากันไอ้นู่นไอ้นี่ยิงกันโป้งป้าง
สาเหตุตรงนี้แหละคุณโยม
ครับ
เมื่อมีการปฏิบัติธรรมก็ต้องใช้พระสอน
อ่าใช่แล้ว
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ครูบาอาจารย์เนี่ยพอใครเรียนได้เป็นมหาอย่างเงี้ย
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็จะใช้คุณจัดตารางให้คุณขึ้นไปบรรยายธรรมนะ
อ๋อครับ
ชั่วโมงนี้ถึงชั่วโมงนี้
ครับ
ใครจะปฏิเสธไม่ได้
โอ้ เอ๊ะ
เพราะท่านเจ้าคุณยุ้ย
จริงๆเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวกันนี่มหานี่คือหมายถึงว่าเป็นปริญญาตั้งแต่กี่ประโยคขึ้นไปฮะ
ตั้งแต่3ประโยคขึ้นไป
มันไม่เกี่ยวกับการเทศการสอนเลยนะปริญญานี่คือพูดง่ายๆว่าคล้ายๆว่าไปเรียน แปลบาลีอะนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไปเรียนแปลภาษา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเทศ
คือท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณยุ้ยเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็จะบอกว่าเนี่ยนะเรียนหนังสือมาแล้วได้ประโยค3แล้วเป็นมหาแล้ว
ครับ
ธรรมบทก็แปลมาตั้งหลายเรื่อง
เออใช่
ก็คุณก็ขึ้นไปแสดงธรรมให้โยมฟัง เอาหัวข้อธรรมะตั้งเข้า
ครับ
แล้วก็เอา นิทานธรรมบทมารับสมอ้าง
โอ้ ครับ
หัดไป
โอ้ไอ้ที่เรียนมานั่นแหละ
แล้วมา
เอามาใช้ไม่ใช่เอาไปสอบอย่างเดียว
เอามาใช้ เอาไปอย่างประสอบอย่างเดียวหัดไป
โอ้
ถ้าไม่หัดแล้วเมื่อไรจะเป็น
โอ
โยม้เอ้ยตอนขึ้นไปใหม่
ขึ้นไปใหม
เหมือ่นอาตมาเนี่ยเหงื่อแตกหมด
ๆ
บางทีเตรียมไว้ตั้งเยอะ
ครับ
ยังไม่ได้ชั่วโมงเลยหมดแล้ว
<laughs> ของหมดแล้วครับโยม
หมดแล้ว
นี่มันยังไงกันโยมเนี่ยไม่รู้นะบางทีเข้าใจว่าพระเนี่ยนะ ผมก็ต้องพระก็ต้องเทศได้สิใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
พระนะท่านบวชแล้วเรียนแล้วท่านรู้เดี๋ยวก็ท่านก็ต้องเทศให้เราฟังได้หมด จริงๆมันก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ทุกองค์ไป
ครับ
หลวงพ่อที่นี่จะใช้ฝึกแบบนี้
ครับ
พอใหม่ๆก็รู้สึกว่ากลัวๆกล้าๆ
ครับ
พอนานปานไปตอนนี้เรียกว่าประสบการณ์
ครับ
มีก็ทำให้พระคุณเจ้าหลายๆรูปของวัดเขาวังเนี่ยกลายเป็นพระนักเทศ
อ
นักบรรยายไปื
มครับ
ส่วนมากพระที่นี่ เรียกว่าภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยก็จะเป็นกันเป็นส่วนมาก
โอ้โหอย่าได้ดูถูก เห็นเดินมากวาดลานวัดแกลกแกลกพระหนุ่มเณรน้อย
ครับ
ขึ้นธรรมาสน์นี่ไหม
ขึ้นธรรมาสน์ได้
โอ้โหไม่มีกลัว
อ๋อ ไม่มีกลัว
โอ้โห
บางคนก็โยมก็จะทึ่งเลยโอ้มหาตัวเล็กตัวน้อย
ครับ ครับ
นะครับนะพูดเก่งบรรยายเก่ง
ครับ
ก็นี่อาศัยการฝึกของครู
อ๋อครับ
ตามภาษาบาลีว่าทันโตเศโธมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์ท่านใดฝึกตนแล้วท่านนั้นเป็นผู้ประเสริฐ
โอ้ครับครับ
เนี่ย ก็อาศัยการฝึกเพราะฉะนั้นวัดเขาวังเนี่ยคุณโยม เวลามีการจัดปฏิบัติธรรมก็ดีอบรมก็ดี
ครับ
วิทยากรเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
อ๋อครับ
ใช้พระ
ไม่ต้องบอกโอ้เอาโทรไปเอาองค์นู้นมาวัดนู้นเอามานี่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ของเราเรียกว่าเขาเรียกครบวงจร
ครบวงจรเลยครับ <laughs> ว่าคุณจะ
บุคลากรสถานที่
พอ ถูกต้อง
อาหารการบริการ
ถูกต้อง หมดทุกอย่างที่นี่ครบวงจรอย่างที่คุณโยมว่ากี้เนี่ย
โอ้โห ครับ โอ้
เราจะดูแลเองทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็เลยทำให้ตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ครับ
ก็ทำให้พระคุณเจ้าทุกรูปเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่จะ
ครับ
บรรยายธรรมในการที่เผยแผ่ธรรม
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะในวัดนะท่าน
ครับ
นอกวัดหน่วยราชการทุกหน่วยเราไปหมด
ใครนิมนต์มา
ครับ
จัดให้
จัดให้ แม้ตัวอาตมาเองก็ไป
ครับ
อย่างวันอังคารเนี่ยเกือบทุกวันอังคารอาตมาจะต้องไปพา
ครับ
คุณโยมสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิบรรยายธรรมที่ค่ายทหารพานุรังสีนะ
โอ้ค่ายทหารเอานี่ค่ายใหญ่เลย
ค่ายใหญ่เลย
เขาสนใจเหรอทหารน่ะ
สนใจตอนนี้เดี๋ยวนี้ทหารก็กลับมามีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี
โอ้ ครับ
อย่างเช่นบางครั้งท่านเจ้ากรมการทหารช่างท่านว่างท่านก็ลงมานั่งฟังพร้อมด้วยคุณนาย
ครับ ครับ ครับ
ท่านพลโท นิพนธ์ปานมงคล
อ๋อแสดงว่านายท่านเห็นความสำคัญ
ใช่ถูกต้อง
ก็เป็นบุญของลูกน้องไป
ถูกต้อง
โอ้จริงๆนะ
แล้วทุกวันนี้อาตมาก็เป็นผู้นำหลายแห่ง บางทีญาติโยมเนี่ย เห็นว่าวัดต่างๆเนี่ยเจ้าวาดไม่สนใจ
ครับ
คุณโยมก็เป็นตัวตั้งตัวตีเองนะ
ว่า
ว่าชวนญาติโยมมาเข้าวัดแล้วก็นิมนต์อาตมาเนี่ย
ครับ
ไปนำไหว้